สวัสดีครับ ลองเสียง Headway นะครับ ตัวนี้ เอช เอฟ ห้าสามหนึ่ง Coffee นะครับ เป็นคอนเซปต์กาแฟนะครับ ดูครับ ตรงคอก็จะมีเขียนตรง Headstock นะครับ มีเขียนว่า Coffee Break นะครับ แล้วก็ Inlay จะเป็นรูปเมล็ดกาแฟนะครับ ส่วนไม้หน้าก็จะมีการ burst เป็น Coffee Latte Burst นะครับ ตรงกลางก็ขาวๆเป็นฟองนมนะครับ แล้วก็ขอบๆก็จะเป็นสีกาแฟนะครับ สวยดีนะครับ เท่ด้วย ข้างหลังก็จะมีเป็นรูปนะครับ เขาเรียกอะไรอะแก้วกาแฟนะครับ ตัวนี้เป็น all solid นะครับ ไม้หน้าเป็น solid Sitka spruce แล้วก็ไม้ข้างไม้หลังลายสวยนะครับ เป็นเอ่อ Kentucky Coffee นะครับ เป็น solid นะครับ เดี๋ยวลองเสียงดูนะฮะเสียงดีนะครับ